คุณพ่อมาจากเมืองจีน มีลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ขายดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วเขาก็ซื้อไปกลายเป็นนิวเวิลด์ไปแล้ว ตลาดหายไป ต้องย้ายที่ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดพะโล้บางลำพู แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเจ๊เอ็งเป็ดพะโล้ค่ะ เจ๊เอ็งนะคะ เป็นเจ้าของร้านเจ๊เอ็งเป็ดพะโล้ค่ะ ร้านเปิดมาประมาณ 70 ปีแล้วค่ะ เป็นรุ่นที่ 2 สมัยคุณพ่อขายแต่เป็ดเป็นตัว ก็เลยประยุกต์ขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ด เพิ่มก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไปด้วย มีเป็ดเป็นตัวครึ่งตัว เมนูยอดฮิตของที่ร้านคือไส้เป็ดจะกรอบอร่อย ไม่เหนียวรับรองได้ค่ะก๋วยเตี๋ยวเป็ดจะมีเนื้อเป็ดไส้เป็ดเครื่องในเลือด เวลากินที่ร้านจะมีพริกผัดพริกขั่วใส่ในก๋วยเตี๋ยวจะทำให้รสชาติเข้มข้นอร่อยขึ้นค่ะข้าวหน้าเป็ดก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้รสชาติดั้งเดิมสูตรจากจีนค่ะ อยู่ตรงข้ามวัดบวรประตู4หยุดวันจันทร์เปิด 8:30 ถึง